ไปเดินรูดของนะคะ บัตร สวัสดิการประชารัฐนะคะ200 บาทแทบไม่เห็นอะไรเลยนะคะเราก็เอาที่จำเป็นเนาะกลับมาบ้าน ได้ไข่ไก่มาครึ่งแผง15 ฟองนะ แล้วก็นี่ค่ะ นมข้นหวาน ผงปรุงรส น้ำมันพืช แค่นี้ก็หมดแล้วเงิน200นี่นะคะ วันนี้ก็มารูดนะคะได้วงเงินแค่200ก็ได้แค่นี้นะคะ แล้วก็ไข่ไก่นี่เขาจำกัดแค่คนละครึ่งแผง15 ฟองนะคะ15 ฟอง60 บาทนะคะ ฟองละ4 บาท Hello my friend, welcome to MadamLinOrganicFarmatSiSaKet Channel เดี๋ยวกำลังจะพาเพื่อนๆนะคะไปใช้สิทธิ์รูดบัตรสวัสดิการคนจนนะคะ ที่ร้านสะดวกซื้อ ในหมู่บ้านนะคะ เราไปดูบรรยากาศกันนะ นี่นะคะ วันนี้ก็มารูดนะคะได้วงเงินแค่200ก็ได้แค่นี้นะคะ แล้วก็ไข่ไก่นี่เขาจำกัดแค่คนละครึ่งแผง15 ฟองนะคะ15 ฟอง60 บาทนะคะ ฟองละ4 บาท ทรัพย์นะคะ ร้านเพิ่มทรัพย์เป็นร้านสะดวกซื้อประจำหมู่บ้าน วันนี้เป็นวันที่1 เมษายน 2563 ทุกคน ไข่ไก่ได้แค่ครึ่งแผง แล้วก็นี่นะคะ มาตรการร้านค้ามีเจลล้างมือนะคะ แล้วก็ ไม่ใช่เข้าไปลุมกันนะ คือป้องกันการ นั่นนะคะ จะมีคิวนะคะ แล้วก็ค่อยๆ ทยอยเข้าไปเลือกสินค้านะคะ ให้ครบตามมูลค่าบัตรสวัสดิการ ประชาชนนะคะ ที่ได้รับนะคะ บางท่านได้200บางท่านได้300บางท่านได้500แล้วแต่นะคะ ทางราชการเขาจะอนุมัติให้นะ ว่าได้วงเงินเท่าไหร่ บรรยากาศร้านในยามเช้าของวันที่1นะคะ สังเกตนะคะ การเดินเข้าไปเลือกซื้อของก็จะจำกัดจำนวนคนนะ เพื่อไม่ให้มีการ อยู่ในระยะใกล้ชิดมากนะคะ โอ้มีใส่หน้ากากใส่ชิลด้วย สุดยอด <laughs> ดีมากเลยอ่ะ นี่นะคะมาดามหลินก็เตรียมมาแล้วนะคะ ใส่ถุงมือยางเลยนะคะ จะมาหยิบจับสินค้านี่ เราก็ต้องระวังเนาะ ป้องกันตัวเองได้ก็ป้องกันนะคะ พี่น้อง มันยังไม่มีข่าวหรอกว่าคนในหมู่บ้าน ได้รับเชื้อเนาะ แต่เราก็ไม่รู้ว่าใครไปไหนมาบ้างเนาะ นี่นะคะ ดูคุณลุงนะ ดูคุณลุง แกใส่หน้ากาก พลาสติกกันเลยนะคะ เรียกว่าชิลนะคะ นี่นะคะ เป็นตัวอย่างที่ดีมากเลยนะคะ สำหรับผู้คนในหมู่บ้าน TambolThungchai นะคะ อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษ และหมู่บ้านของพี่น้องล่ะคะ มีการเฝ้าระวังแล้วก็ ร่วมด้วยช่วยกัน ใส่หน้ากากอนามัย ใส่ หน้ากาก กับชิลแบบเป็นบังเกอร์แบบนี้ไหมคะ คอมเมนต์ใต้คลิปนะคะ แลกเปลี่ยนกันมาดูได้เลยเนาะ อันนี้แม่ค้านะคะ แม่ค้าก็ใส่หน้ากาก อนามัยเป็นผ้านะคะ
คนอื่นสิได้เข้าไป ตามมานี่ตา สิไปอ่างข้างใน สิบ่แล้วคนอื่นสิค่ะ ตามันสีเกินนี่นี่ ตาต้องเอาออก เอานมออกก่อน เกินมา41บาท เอาเพิ่มเอาบ่ตา นี่100
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆในโอกาสต่อไป แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ลาไปแล้วนะคะพี่น้อง บ๊ายบาย